แต่ก่อนนี่ เวลาสิเป็นรอบเดือนเป็นประจำเดือนนี่ก็สิปวดท้องค่ะ ปวดแฮงปวดหลายจนได้หาหมอจนได้กินยาพุ่นละ ก่อนที่สิเป็น แล้วก็ก่อนที่สิเป็นอีกนี่ก็ สิมีเป็นคือตกขาว ตกขาวมานี่ก็สิมีกลิ่นมีเหม็น หางเทื่อก็ว่ามันน้ำปลาว่ามัน ปลาอีหื้อพุ่นละ <laughs> มีกลิ่นยามมื้อเช้าก็มีกลิ่น บาดนี้ก่อนสิเป็นเมนนี่ก็เจ็บท้องหลาย บัด ก็เลย มีหมู่ข้างบ้าน เพิ่นมาแนะนำ เพิ่นเห็นเพิ่นหน้าซ้อหน้าใสแล้วเพิ่นสวยขึ้นก็เลยถามเขาเจ้าว่าไปเฮ็ดอีหยังมา คือทรงสวยทรงท่าดีหน้าใสหน้าผ่องแท้คือจังทรงสดทรงใสเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเพิ่นก็เลยแนะนำค่ะ แนะนำให้กินอันนี้ล่ะนี่ ก็เลยกินนำเพิ่นลองเบิ่งหมดไปสองกล่องค่ะ ก็เลยทรงดีขึ้นเป็นเมนเป็นประจำรอบเดือนนี่ก็บ่เจ็บท้องคือเก่ากินก็หมดไปบ่มีกลิ่นมีหยังค่ะ เป็น มีหยังออกก็บ่มีกลิ่นบ่เหม็นค่ะ ก็ขอฝากไปฮอด พี่น้องสุคนเด้อค่ะ ผู้ใดที่มีอาการแบบคือที่ฉันกล่าวมาวังหัน ก็ให้ลองเบิ่งเนาะค่ะ